สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้นะก็จะมาสอนติดตั้งชุดกลองเพิ่มเติมนะชุดนี้เป็น Dark Matter นะเพื่อนๆซึ่งต้องใช้ทำงานร่วมกับปลั๊กอิน EZ Drummer นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผมก็ทำการคลิกขวาเลือกเป็น Extract Here นะครับผมก็ได้ตรงนี้มาก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม นี่นะครับจากนั้นผมจะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับผม ก็ให้เข้าไปที่เราจัดเก็บ library ไว้นะเพื่อนๆติดตั้งไว้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นเลยนะครับซึ่งผมจะเข้าไปตรง Drive C แล้วก็Program Files 86นะครับไปตรง Common File นะเพื่อนๆแล้วก็เข้าไปตรง Toontrack นะครับผมจะเข้าไปตรง EZ Drummer นะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการคลิกขวาตรง EZX2 Dark Matter นี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น Copy เลยนะผม จากนั้นผมจะมาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างในหน้า Toontrack นี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Paste ไปเลยนะครับผม ตรงนี้ผมเลือกเป็น Continue นะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็เข้าไปตรง MIDI ตรงนี้นะก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมนี่นะ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น นี่นะเป็น list ตรงนี้นะเพื่อนๆผมก็จะกลับมาที่หน้าเดิมตรงนี้ก็เข้าไปตรง MIDI นะครับเพื่อนๆนี่นะผมก็เลือกทั้งสองตัวนี้นะแล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Copy เลยนะผม จากนั้นผมก็จะมาตรงหน้านี้นะแล้วก็คลิกขวาตรงที่ว่างแล้วก็กดปุ่ม Paste ไปเลยนะครับผม ตรงนี้ก็กดปุ่ม Replace ไปนะครับผม จากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วกดปุ่ม Continue นะครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะในหน้าที่2เนี่ยผมก็จะเข้าไปที่ไดรฟ์ C นะครับผม เข้าไปตรง Program Files 86นะครับ จากนั้นผมก็ลากบาร์ด้านหลังลงมานะครับแล้วก็เข้าไปตรง Toontrack นะผมนี่นะ ผมก็จะเข้าไปตรง EZ Drummer นะเพื่อนๆแล้วผมก็ทำการคลิกขวาตรง ezdrummer.exe นะครับผม แล้วก็เลือกเป็น Run as Administrator นะครับผม เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม Yes ไปเลยนะครับ เมื่อชุดกลอง EZ Drummer 2 ขึ้นมาเพื่อนๆก็ลองเคาะดูนะ จากนั้นนะครับผมก็จะกดปุ่มสีเหลืองนี้นะครับเหลืองๆส้มๆนี้นะครับก็จะเลือกเป็น Dark Matter นะครับนี่นะ ผมจะเลือกเป็น Original Mix นะครับผมนี่นะ ก็จะได้ชุดกลองชุดนี้มานะเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็ลองเคาะดูนะผมนี่นะ ซึ่งสามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมเล็กนะครับเพื่อเปลี่ยนเสียงก็ได้นะตรงนี้นะ ก็จะมีเสียงให้เพื่อนเลือกปรับมากมายนะผมนี่นะเห็นไหม โอเคนะทีนี้นะมันก็จะมีเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็มี search นะครับผมมี ตรงนี้เขาแจ้งว่า memory ไม่เพียงพอนะเดี๋ยวผมปิดก่อนนะผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงเบราว์เซอร์นะเพื่อนๆผม ฉะนั้นผมจะลองเลือกมาสักชุดหนึ่งนะก็เข้าไปตรง Dark Matter นะแล้วก็เลือกสมมติว่าเลือก Fill นะลองเล่นดูนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะผมนี่นะ โอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็จะสอนไว้ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วไปพบกันใหม่ใน EP หน้าเลยนะครับผม